สวัสดีครับ ฟาร์มอ้นใหญ่อมตะนคร วันนี้เรามามีสาระมาฝากเช่นเดิมนะครับ จากที่เราดูเผือกกลางสีขาวไปแล้วนะครับ วันนี้เรามาดูสีพื้นฐานของเขานะครับ คือสีปกติของเขานะครับ ก็จะเป็นสีนี้นะครับ อ้นกลางสีปกติส่วนใหญ่ก็จะออก ลักษณะแบบนี้นะครับ คือสีเขาจะค่อนข้างที่จะสม่ำเสมอกันทั้งตัวนะครับ จะเป็นเทาดำหรือว่าออก ดำเข้มก็มีนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับอ้นใหญ่ สีสันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเราดู ลูกอ้นใหญ่เปรียบเทียบกันนะครับ นี่คือลูกอ้นใหญ่นะครับ ส่วนนี้คือลูกอ้นกลางนะครับ ถ้าเป็นสีปกติแยก ออกชัดเจนนะครับ แต่ถ้าเป็นสีขาวแล้วจะดูยากมากนะครับ ตามที่ผมเคยลงให้ดู คือทำไมเราต้องแยกให้ออกนะครับ เพราะว่าอ้นสองสายพันธุ์นี้นะครับ ผสมข้ามกันไม่ได้นะครับ อ้นขาว กลาง หรืออ้นเผือกกลางผสมข้ามกับ อ้นใหญ่สีปกติของเราไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเผือกใหญ่ตัวนี้คือเผือกใหญ่นะครับ ลูกเผือกใหญ่สามารถที่จะผสมกับอ้นใหญ่ที่เราเลี้ยงกันอยู่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราซื้ออ้น เผือกนะครับ เราต้องรู้จุดประสงค์ของเราว่า เราจะเอาไปผสมกับ พ่อแม่พันธุ์ของเราได้ไหมนะครับ ตรงตามสายพันธุ์ที่เรามีอยู่ไหม สองสายพันธุ์นี้ผสมข้ามกันไม่ได้นะครับ ครับ คลิปนี้สวัสดีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ